นี่ก็จะวัดดูกันว่า ลอยน้ำเงินนะครับ นี่มันจะลองถอดนะครับ แดงลอยอยู่นะครับลอยน้ำเงินอีกทีนะ ดูว่าชุดไหนเป็นคอยนะครับ เอา เลขสิบดูแล้วกัน ดำ สีดำกับสีแดง
เพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายอยู่
แดงขึ้นโอห์มนะครับจากสีดำ
ไม่รอถึงแล้วนั่น
ห้าสิบ ห้าสิบอ่าเป็นคอยหมดเลยใช่ไหม
หาคอยหมดเลย
สีดำนะครับ วัดแล้วขึ้นเป็นคอยหมดเลยนะครับ ขาหนึ่งขาสองนะครับ รีเลย์นะครับ มาเอามายังไอ้เมย์มาส่งมาไอ้เมย์อยู่ข้างบนนั่นแหละอ่ะ ครับตอนนี้ก็จะเอา แคปที่เรามีในรถนะครับ เป็นหกสิบไมโครนะครับครับปาสามร้อยเจ็ดสิบโวลต์นะครับ ตัวนี้จะมาต่อเป็น แทนแปดสิบแปดโวลต์เมื่อกี้ไอ้แปดสิบแปดไมโครเมื่อกี้นะ มาเป็น
นี่น้อยกว่า
อะ
น้อยกว่า
มันมากกว่าตัวนี้ขอให้มากกว่าตัว cap run
อ๋อ
เอออันนี้เป็นสตาร์ทเดี๋ยวจะลองต่อเป็นสตาร์ทดูนะครับ
อ๋อ
จะได้ไหมนะครับ เพราะเราวัดแล้ว เดี๋ยวเราวัดตัวนี้ก่อนตัว ตัวที่มีในรถก่อนนะครับ ตามหลักแล้วมันต้องวัดมันต้องขึ้นนะครับนะครับ อ่าขึ้นแล้วลงนะพี่โน
เห็น
อืมเห็นไหม เห็นนะ
เห็น
ครับ อืมก็
ไม่รู้เห็นไม่เห็นอะแสงมันส่องมา
อืมท่านก็น่าจะเห็นมั้ง
บอกเห็นไว้ก่อน
อืม
มันซูมไล่ก็มัวเด้
เออ
อืม
ซูมไปก็ไม่ชัดซูมอยู่
นะ
เหมือนทีวี
เอาเห็นคร่าวๆแล้วกัน อ่าตอนนี้ก็จะเสียบด้านไหนก็ได้นะครับ เสียบต่อน้ำเงินเข้าที่กัน น้ำเงินนี่เป็นสตาร์ทแน่นอนนะครับสตาร์ท ก็มี run run นี่สีแดงนะครับ อืม เข้าสตาร์ทนะครับเข้าของสตาร์ทอยู่ ลองท่านี้ก่อนแล้วกัน กระแสนะครับ กระแสด้วย แอบจับนะครับ จับยากเลยวะ จับสีดำนี่แล้วกัน โอเคอ่ะเปิดเลยช่างเมย์
ไม่เปิด เปิดเปิดเปิดเบเกอร์
เปิดเบรกเกอร์ครับ อ่า โอเคครับ งานที่ เจ็ดแอมป์นะครับสตาร์ทเมื่อกี้
เจ็ดแอมป์
มองทันไหมเมื่อกี้
ถ่ายไว้ แต่ว่ารู้มันเห็นหรือเปล่านะ
ดูก่อนตัดแล้วนะ
อยู่ไม่รู้มองไม่
กระแสขึ้นที่แปดแอมป์เจ็ดแอมป์
แปดแอมป์แล้ว
กำลังทำงานนะครับ ท่อหายท่อเริ่มร้อนนะครับดูว่าตัดไหม
โอเคแล้วอย่างนี้
อาจจะใส่แข่งกันได้นะครับนี่ เอ็น แปดสิบแปดเราใส่หกสิบ ก็เอาเท่าที่มีในรถนะครับ
ครับ
ว่ายังไงมันต้องจากมาต่อตัว cap run นะครับ cap run ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แค่สตาร์ทช่วงแรกนะครับเป็น cap start นะครับ
ตามช่วงแรก
โอเค ไม่ตัดแล้วนะ
ไม่ตัดแล้วจะได้
ตัวนี้ก็ไม่ตัดนะครับกระแสอยู่ที่แปดแอมป์นะครับเป็นคอมลูกสูบรุ่นเก่านะครับตัวนี้ โอ้ร้อนจีเลย
เปิดแป๊บเดียวร้อนละ
<laughs> อ้าวร้อนเนี่ยท่อไฮร้อนอยู่แล้ว
อ๋อ
โอเคเอาช่างเมย์ปิดเบรกเกอร์กัน โอเค
เสียงแมกเนติก
อืม
เสียงดังกระสุน
อ่ะไปท่านอันนี้ไว้ ทำสายซูมวะ แล้วก็ใส่ ใส่เบอร์แทน
Cái này xây đi đồn
ปิดแล้วนะ ปิดไฟแล้วนะช่างเมย์
ปิดแล้วปิดแล้วไปแล้วเอาไปเกินลงแล้วเอาเลย
เดี๋ยวประกอบกัน เราจะยึด cap cap run cap start นะครับ ตัวใหญ่คือไมโครเยอะนะครับ เดี๋ยวตัวเล็กก่อน ตัวเล็กก็ไมโครน้อยนะครับ ดันก็ ไมโคร ตอนนี้ตัวก็เริ่มเลย อืม
เออโฆษณาให้เขาด้วยนะเนี่ย
ซื้อมันแก้วนะครับเรียนเชิญเลยครับจากพระบาทสระบุรีเนี่ยสามกิโลนี่ยี่สิบบาทเลยครับ
ต่างประเทศอะไรบ้าง
มันแครอทครับจากบางปะหันอยุธยาเนี่ยถุงละยี่สิบบาทเลยครับ ซื้อมันแครอทนะครับเรียนเชิญเลยครับอันนี้จากบางปะหันอยุธยาเนี่ยถุงละยี่สิบบาทเลยครับ
แปลว่าอะไร
จะซื้อไปต้มก็ดี
ต่างประเทศอะไร
เอาไปย่างก็ดีไว้ลูกให้หลานทานนี่ครับมันแครอทนี่ครับถุงละยี่สิบบาทเลยครับ
ทำไม โพสดิ ของละสองถุง
มันแก้วนี่สามกิโลนี่ยี่สิบบาทเลยครับ ซื้อมันแก้วนะครับเรียนเจอเบียจากพระบาทสระบุรีเนี่ย
ถอดง่ายนะ
สามกิโลนี่ยี่สิบบาทเลยครับ ซื้อไปปอกแช่เย็นไว้ลูกให้หลานทานเลยพี่มันแก้ว ชอบทานมันแก้วนะครับเรียนเจอเบียจากพระบาทสระบุรีเนี่ยสามกิโลนี่ยี่สิบบาทเลยครับ ปอกแช่เย็นไว้ลูกให้หลานทานนะครับเนื้อนี่หวานเจี๊ยบกันเลยพี่มันแก้ว จากโลยี่สิบบาทไปเลยพี่มันแก้ว
ยังอยู่นะ
เยอะนะ
ครับ
ซื้อมันแก้วนะครับเรียนเชิญ
ซื้อมาส่งข้าง
ครับ
เลยครับจาก
บนได้เปล่า
แล้วพ่อค้าโฆษณายาวเลยเนี่ย
พระบาทสระบุรีเนี่ยสามกิโลนี่ยี่สิบบาทเลยครับ
โอ้
โอ้ย ยืนถ่ายแล้วเมื่อยแล้ว
มันแครอทเนี่ยครับจากบางปะหัน
กี่นาทีแล้วนะท่าน
เจ็ดแล้ว
อยุธยาเนี่ย
นะ
ถุงละยี่สิบบาท
ตัดตัดไปรอบนึงแล้ว
ฮะ
เลยครับ
ตัดไปรอบนึงแล้วเหรอ
ตัดไปรอบแล้วตัดไปสองรอบแล้ว
ชอบทานมันแครอทเนี่ยครับเรียนเชิญเนี่ย
ตอนถอดถอดง่ายนะตอน
อันนี้จากบางปะหันอยุธยาเนี่ย
ใส่กลับมันน็อตเป็นแบนนะฮะ
ถุงละยี่สิบบาทเลยครับ
เข้าลำบาก ที่มันเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ
มันแก้วนี่สามกิโลนี่ยี่สิบบาทเลยครับ
ใส่ตัวสั้น ตัวยาวใส่ลำบาก
ซื้อมันแก้วนะครับเรียนเชิญเลยครับจากพระบาทสระบุรีเนี่ยวันนี้สามกิโลนี่ยี่สิบบาทเลยครับ
ถอดง่ายนะครับ
ซื้อไปบอกแช่เย็นไว้ลูกให้หลานทานเลยพี่มันแก้ว
มียี่สิบบาทนะ เอาไปซื้อ ใส่กลับนี่ลำบากนิดนึงวันนี้
ทานมันแก้วนะครับวันนี้สามกิโลนี่ยี่สิบบาทเลยครับ
ของเล่นเด็กน้อยอยู่นี่โน่เลยซื้อ
มันแครอทนะครับเรียนเชิญเลยครับจากบางปะหันอยุธยาเนี่ยถุงละ
เด็กของเล่นเด็กน้อย
โอ้โหช่างโน
ยี่สิบบาทเลย
คลิปเงียบแล้วครับวันนี้
ใส่ยากใส่ยาก
เจอของยาก ช่างแมวบ่นว่ายากแล้วคนอื่นจะเหลือไหมฮะ คนอื่นไม่เหลือ
ที่มันไม่ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนน็อตใส่เลย ที่แคบเอาสีแฉกใส่ดีกว่า สีแฉกขันด้านในเนี่ย แบนขันด้านนอกแล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวก
เสียงดังเมื่อกี้บอกฟังไม่รู้เรื่อง
ปิดฝานะฮะ กันน้ำ น็อตแบนเหมือนกัน
เคี้ยวมากเลยประมาณ กินข้าวอิ่มเลยเคี้ยวมากเลยจะปวดหัว
โอเค
ติดพอดีเลย
ฝาครอบช่างเมย์ไว้นู่นอีก ยาวเลยยาวเลยนะ
โอ้
อะไร โอ้นี่อะไร
เป็นเจ็บเป็นแบบนี้เลย
เป็นไฟเบอร์กลาสนะ
ครับ
นั่งเข้า
สามสิบปีที่แล้ว ช่างเมย์เกิดยัง
เปิดแล้ว
เอา
อันนี้ก็ตีจริงแล้ว
กลับด้านอีกช่างหนูเอ้ยไม่บอกช่างแมวเลย
อ้าว ทำเองก็ไม่
เดี๋ยวเขานั่งหัวเราะกันขำกิ้งแล้วอ้าวช่างแมวใส่ ฝาครอบกลับด้านเว้ย รีบมาดูเร็วอย่างเงี้ย
ปกติครับ
พลาดแล้วพลาดแล้วฮะ
เพราะ ไม่มีการตัดต่อก็อย่างเงี้ย มันเล่นของจริง
จะตัดต่อทำไมท่าน
ๆนั่นแหละดิ
เอามานี้เนี่ยท่าน
ฮะ
ถ่ายไหมเนี่ยขันนี่
อ้าว
โอ้โห เหลือที่ยึดตัวสองตัวนะครับ ตามสภาพ ตามอายุของแอร์นะครับ
ให้เช็คแอร์แล้วก็เช็คแอร์ทุกตัวแล้วก็ไปเซ็ตพัดลมอยู่ด้านฟ้าชั้นสาม
ฮะ เช็คแอร์ตัวไหนอะเขาบอกว่า
ทุกตัวอะไรที่อยู่บ้านเรา ไม่เวลา
เอาแค่นี้ก่อน อ่ะช่างเมย์เปิดเปิดแอร์อีกที
ว่า
เราเปิดอีกทีนะครับประกอบเสร็จแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย เปิดปุ๊บทำงานปั๊บเลย
มาสิบกว่าเจ็ด
อ่าเนี่ยตัดป่ะเบเกอร์ ไม่ตัดเนาะโอเค
ตัดกระโดดได้เก๊กเก๊กเก๊ก
สตาร์ทแค่เสี้ยววินาทีนะครับ
ได้ยินดัง แหบเลย
cap run ครับสตาร์ท ประมาณนี้ละ โอเคช่างแมวขอจบแนวทางตรวจเช็คซ่อมแอร์ UNI-Aire นะครับ อาการก็คือเปิดเปิดแล้วเบรกเกอร์ทิปนะครับ เวลาคอมสตาร์ทแล้วก็คือมันสตาร์ทไม่ออกนะครับ
ยูนิตแอร์
ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการตรวจเช็คคอม เอ้ย ตรวจเช็คซ่อมแอร์ให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ
คอม ชื่อคอมไม่ได้คอม
เอาละเอาละตอบเลยท่าน